สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนนะจ๊ะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือท่านเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะท่านลงไปแล้วท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไปตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะจ๊ะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งนะจ๊ะยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งหากท่านอายุครบ หกสิบ ปีใน วันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นเป็นต้นไปค่ะอันนี้ก็คือตามระเบียบการระเบียบใหม่ล่าสุดก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะกับหลายๆท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดกันเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะสรุปแล้วท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนกันค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ